ครับต่อไปก็เป็นคำถาม นะครับที่มาจากพี่น้องในรายการถามตอบพระคัมภีร์นะครับ มีอยู่ห้าข้อด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งก็คือพระสิริของพระเจ้าคืออะไรครับ เป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมหรือนามธรรม ถ้าเป็นรูปธรรมมีลักษณะอย่างไร หรือเป็นนามธรรม คือสิ่งใด ก็อยากจะตอบว่าพระสิริของพระเจ้าเป็นทั้งสองอย่างนะครับเป็นทั้งรูปธรรม และเป็นทั้งนามธรรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อพระเจ้ามาเรียกโมเสสนะครับพระองค์ก็มาปรากฏ เป็นเปลวเพลิงนะครับที่พุ่มไม้ แต่ว่าพุ่มไม้นั้นไม่ไหม้ไฟนะครับโมเสสก็แปลกใจก็เข้ามาดู ก็ได้ยินเสียงของพระเจ้าตรัสออกมาจากพุ่มไม้นั่นคือตัวอย่างนะครับ แล้วก็ตอนที่พระเจ้าลงมาบนภูเขาซีนายนะครับก็มีเมฆหนาทึบนะครับมีฟ้าแลบฟ้าร้อง <coughs> แล้วก็มีเสียง ดังออกมานะครับมีเสียงแตร นั่นก็เป็น พระสิริของพระเจ้า ที่เป็นรูปธรรมนะครับ สำหรับ นามธรรมนะครับ พระสิริของพระเจ้า ก็คือความบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับ แล้วก็ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่เหนือธรรมชาตินะครับที่สำแดงออกมาในรูปแบบต่างๆกันและทำให้เกิดความยำเกรงพระเจ้านะครับความรู้สึกใน ส่วนลึกของจิตใจว่า นี่คือสิ่งที่ เหนือธรรมชาตินี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับและทำให้เกิดความ ยำเกรงพระเจ้านะครับ แล้วก็รวมทั้ง พระลักษณะของพระเจ้า ใน ความรักความเมตตา ที่แสดงออกมาแบบน่าประทับใจ อย่างอย่างยิ่งนะครับ ที่ทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย บางทีต้องร้องไห้ออกมานะครับด้วยความด้วยความประทับใจในความรักและความเมตตาของพระเจ้านะครับนี่คือพระสิริของพระองค์นะครับที่ในใน สำแดงออกมาในพระคัมภีร์นะครับในโลกนี้แต่แน่นอนเมื่อเราจากโลกนี้เข้าสู่โลกฝ่ายวิญญาณพระสิริของพระเจ้าก็จะกลายเป็นรูปธรรม ในแง่ของโลกฝ่ายวิญญาณอันนั้นจะเห็นชัดเจนเลยนะครับในพระสิริอย่างเต็มที่ คำถามที่สองนะครับ มาจากมัทธิวบทที่สิบข้อสามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด ที่บอกอย่าคิดว่าเรามาเพื่อนำสันติภาพมาสู่โลกเราไม่ได้นำสันติภาพมาให้แต่นำดาบมา เรามา เพื่อจะให้ลูกชายหมางใจกับบิดาของตนลูกสาวหมางใจกับมารดาและลูกสะใภ้หมางใจกับแม่ผัว และผู้ที่อยู่ร่วมเรือนเดียวกันก็จะเป็นศัตรูต่อกันผู้ใดรักบิดามารดายิ่งกว่ารักเราก็ไม่มีค่าควรกับเรา หรือผู้ใดรักบุตรชายหญิงยิ่งกว่ารักเราผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเรา อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ารุนแรงอย่างบอกไม่ถูกนะครับรู้สึกขัดแย้งกับภาพลักษณ์ของพระเจ้าใน ในความคิดนะครับรบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายข้อนี้ ว่าหมายความว่าอย่างไร คือหมายความว่าในการติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าและเป็นสาวกของพระองค์ หลายๆครั้งนะครับสิ่งที่พระคำของพระเจ้าบอกไว้สิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ต้องการให้เราทำเนี่ย มันขัดแย้งกับความคิดและความต้องการของคนในครอบครัว ทำให้เราต้องเลือกระหว่างการเชื่อฟังและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า กับการที่เราจะเชื่อฟังและทำตามความต้องการของพ่อแม่ของภรรยาของลูกเราต้องเลือก ซึ่งอันนี้นะครับเมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้นเราจะเลือกอะไร นะครับ ถ้าเราเป็นสาวกของพระเยซูจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเลือกน้ำพระทัยของพระเจ้าเราต้องเลือกการเชื่อฟัง พระเจ้ามากกว่าการเชื่อฟังพ่อแม่หรือพี่น้องหรือทำตามใจพ่อแม่หรือพี่น้องหรือคนในครอบครัวก็เลยเกิดความขัดแย้งขึ้นมานะครับ แล้วก็พระเยซูก็เลยเปรียบว่าเป็นเหมือนนำดาบมาเป็นเหมือนกับนำความขัดแย้งให้เกิดขึ้นระหว่างลูกกับพ่อแม่ระหว่างสามีกับภรรยานะ ระหว่างพี่น้องด้วยกันนะครับนี่คือความหมายก็คือ พระเจ้าต้องเป็นที่หนึ่งนั่นเองนะครับพระองค์ก็เลยย้ำบอกว่าผู้ใดรักบิดามารดายิ่งกว่ารักเราก็ไม่มีค่าควรกับเรา ที่พระเยซูสอนนั้นพระองค์ก็ทำตามด้วยนะครับ นะพ่อแม่ หรือพี่น้องไม่เห็นด้วยกับพระเยซู ที่จะต้องละจากอาชีพการทำช่างไม้นะครับและออกมาประกาศข่าวประเสริฐออกมาทำอะไรแต่มีอะไรนะครับ น้องๆก็เข้าใจพระเยซูผิดนะมีครั้งหนึ่งบอกว่าถ้าพระองค์อยากดังก็ไปเลยตอนนี้คน อยู่กันเยอะแยะพระองค์ก็ไปทำเถอะพระองค์ก็จะได้ดังโด่งดังเขายังเข้าใจพระเยซูผิดนะครับ นะแต่พระเยซูคริสต์เจ้าก็ต้องละสิ่งเหล่านั้นและมุ่งที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านี่คือความหมายนะครับบางคนก็เห็นแก่ครอบครัวมากเกินไปจนในที่สุดไม่สามารถทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อันนี้ก็คือเราต้องเลือกนะครับเราต้องเลือกอย่างผมเองก็เหมือนกันนะครับมาถวายตัวรับใช้พระเจ้าเต็มเวลา โอ้ขัดแย้งกับทุกคนในครอบครัวหมดเลยนะครับไม่มีใครเห็นด้วย เรียนจบวิศวะแต่มาเป็นนักเทศน์คิดดูแล้วกันนะครับ มันเป็นอะไรที่สวนทางกันมากแต่เมื่อพระเจ้าเรียกเราเราต้องตัดสินใจถึงแม้ต้องผิดใจกับคนในครอบครัวเราก็ต้องยอมนะครับนี่คือสิ่งที่ ความหมายของพระคัมภีร์ตอนนี้ ข้อสามต่อไปนะครับอยากถามเรื่องความรอดค่ะเชื่อแล้วรอดเลยหรือเชื่อแล้วต้องรักษาความรอดคะ คำตอบคือว่าเชื่อแล้วต้องรักษาความรอดครับ นะฮะเพราะพระเยซูบอกว่าผู้ใดเชื่อจนถึงที่สุด ผู้นั้นก็จะรอด ความรอดต้องเป็นปัจจุบันนะครับความรอดถ้าเป็นอดีตแล้ว ก็ใช้ไม่ได้นะครับความรอดต้องเป็นความรอดที่มีชีวิตนะเพราะฉะนั้นความรอดในอดีตใช้ไม่ได้ผมเคยเปรียบนะครับว่า เราจะเอาสมุดบัญชีที่เราปิดบัญชีไปแล้วเนี่ยไปเบิกเงินกับแบงค์ได้ไหมไม่ได้ครับเพราะว่าบัญชีนั้นมันปิดไปแล้วบัญชีที่ใช้ได้ต้องเป็นบัญชีณปัจจุบัน ความเชื่อที่จะนำไปสู่ความรอดต้องเป็นความเชื่อ ในปัจจุบัน เปาโลบอกว่า บางคนเคยเชื่อพระเจ้าและหลังจากนั้นเขาได้ทิ้งความเชื่อไป ความเชื่อเขาอับปางลงไปเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่สามารถเอาความเชื่อที่ เสียไปแล้วสูญเสียไปแล้วเนี่ยมาเรียกร้องกับพระเจ้าว่าต้องให้เขาได้เข้าสู่ความรอด เพราะครั้งหนึ่งเขาเคยเชื่ออันนี้อ้างแบบนี้ใช้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องรักษา ความเชื่อเอาไว้นะครับ ข้อสี่ ในพระคัมภีร์เดิมทำไมพระเจ้าต้องให้ฆ่าคนต่างชาติที่นับถือรูปเคารพแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ถ้าพระองค์รักมนุษย์จะไม่ให้โอกาสชาวคานาอันกลับใจเลยหรือหรือเป็นยุคที่พระเยซูคริสต์ยังไม่มาครับเพราะดูแล้วขัดกับพระคัมภีร์ใหม่มาก ครับ ในด้านหนึ่งเราอาจจะเหมือนกับว่าขัดกับพระคัมภีร์ใหม่มาก เพราะว่าเป็นยุคของพระบัญญัติ แต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ได้ให้โอกาสกับคนเหล่านั้นในการที่เขาจะ กลับเนื้อกลับตัวกลับใจจากความผิดบาปแต่พวกเขามีจิตใจที่แข็งกระด้าง แล้วก็ไม่สำนึกในความผิดบาปมนุษย์ทุกคนมีจิตสำนึกผิดชอบชั่วดีมีมโนธรรมซึ่งเป็นดวงประทีปของพระเจ้าที่อยู่ในใจมนุษย์แต่เขา ทำสิ่งที่ขัดแย้งกับมโนธรรมของเขาพระเจ้าให้โอกาสครั้งแล้วครั้งเล่าแต่มันแย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆพระเจ้าเคยล้างโลกนี้ครั้งหนึ่งด้วยน้ำท่วมนะครับ และพระเจ้าเคยล้างเมืองโสโดมกโมราทั้งหมดเพราะทั้งเมืองนี้ชั่วช้ามากทำบาปมากมายเหลือเกินนะครับ แล้วก็ ชาวคานาอันก็ทำบาปมากเลยนะครับพระเจ้าให้โอกาสเขาสี่ร้อยกว่าปีนะครับการที่ พระเจ้าไม่ได้นำให้อิสราเอลออกมาจากอียิปต์แล้วก็มา ยึดครองแผ่นดินคานาอันเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าเพราะ ความเลวร้ายของพวกคานาอันยังไม่ยังไม่ถึงขีดสุด และเมื่อถึงขีดสุดเนี่ยแทนที่พระเจ้าจะส่งไฟจากฟ้าลงมาล้างผลาญพวกเขาหมดพระเจ้าก็ใช้อิสราเอลเนี่ยเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่กวาดล้าง พงพันธุ์เหล่านี้หมดนะครับแล้วให้อิสราเอลเนี่ยได้เข้ามา เพื่อที่จะได้ยึดครองแผ่นดินคานาอันนี้แต่หลังจากนั้นเมื่ออิสราเอลไม่เชื่อฟังพระเจ้าอีกกราบไหว้รูปเคารพไม่กลับใจพระเจ้าให้โอกาสเป็น เป็นพันปีนะครับ เกือบพันปีนะครับแต่พวกเขาก็ดื้อรั้นในสุดพระเจ้าก็ใช้ บาบิโลนใช้อาซีเรียมากวาดทำลายพวกอิสราเอลและกวาดต้อนเขาไปเป็นเชลยหมด ก็แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าให้โอกาสกับคนที่จะกลับใจแต่เมื่อไม่กลับใจเนี่ย พระเจ้าก็ต้องจัดการกับเขานะครับเพราะพระเจ้า ต้องการชำระพระองค์รักษาความบริสุทธิ์ของพระองค์ แน่นอนในพระคัมภีร์ใหม่อาจจะแตกต่างกันเพราะเป็นยุคแห่งพระคุณ แต่ก็ยุคแห่งพระคุณพระเจ้าก็ มีพระคุณให้กับมนุษย์ก็จริงอยู่แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งนะครับพระเจ้าก็ต้องจัดการกับมนุษย์เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะใช้เวลาที่ยาวนานหน่อย ถามว่าในที่สุดพระเจ้าจะกวาดล้างโลกนี้ไหมก็กวาดล้างโลกนี้นะครับถ้าพี่น้องอยากจะรู้ว่าพระพิโรธของพระเจ้าเวลากวาดล้างโลกนี้เนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นก็อ่านวิวรณ์นะครับบทที่สิบหกถึงบทที่สิบแปด ขันแห่งพระพิโรธและพี่น้องจะรู้ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ พระคุณของพระเจ้าจบลงนะครับ พระเมตตาของพระเจ้าสิ้นสุดลงความอดกลั้นพระทัยของพระเจ้าสิ้นสุดลงพระพิโรธของพระเจ้าก็ลงมาสู่โลกนี้เพราะฉะนั้นถ้าว่าไปแล้วพระเจ้าก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าเป็นพระคัมภีร์ใหม่หรือพระคัมภีร์เดิม <coughs> พระองค์ก็ยังเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันนี่นะครับที่มี ความอดกลั้นใจแต่มีขอบเขตที่จำกัดเมื่อถึงเวลาที่พระเจ้าจะต้องชำระพระองค์ก็ชำระ แล้วในสองเปโตรก็บอกครั้งที่สองพระเจ้าจะชำระโลกนี้ด้วยไฟนะครับหมดไม่เหลือเลยนะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่ <coughs> ต่อไปนะครับคำถามสุดท้าย การฝังไมโครชิปในมนุษย์เป็นเครื่องหมายของการต่อต้านพระคริสต์ที่เขียนในพระธรรมวิวรณ์ใช่ไหม อาจารย์คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ครับ มันก็เกิดขึ้นจริงแน่นอนนะครับเพราะพระคัมภีร์ ก็ระบุไว้อย่างนั้นนะครับว่าจะรับเครื่องหมายแต่ไม่ได้บอกถึงว่าไมโครชิป แต่ว่าไมโครชิปที่ฝังในเวลานี้เทคโนโลยีนี้ยังไม่ได้สอดคล้องกับหนังสือวิวรณ์นะครับเป็นที่เป็นการทดสอบและใช้ไมโครชิปนะครับ เวลา นั้นนะครับที่เรียกว่าผู้ต่อต้านพระคริสต์ขึ้นมาเนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีไมโครชิปเนี่ยฝังเข้าไปที่หลังมือของมนุษย์หรือที่หน้าผากของมนุษย์ แต่เวลานั้นนะครับจะตรงกับพระคัมภีร์ก็คือว่าก่อนฝังไมโครชิป ทุกคนที่จะฝังไมโครชิปในเวลานั้นนะครับซึ่งยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยต้องสาปแช่งพระเยซูก่อน จึงจะฝังไมโครชิปต้องประกาศเป็นปฏิปักษ์ต่อพระคริสต์ก่อนเขาจึงจะฝังไมโครชิปนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่ฝังไมโครชิปก็คือผู้ต่อต้านพระคริสต์นั่นเองและในเวลานั้นนะครับก็จะมีรัฐบาลโลกเกิดขึ้น และผู้นำรัฐบาลโลกก็คือแอนติไครสต์หรือผู้ต่อต้านพระคริสต์ และเขาก็บอกเลยว่า รัฐบาลของเขาเป็นรัฐบาลที่ต่อต้านพระคริสต์ และใครก็ตามที่จะอยู่ในโลกนี้ทำมาค้าขายและเป็นพลเมืองโลกต้องฝังไมโครชิป ขึ้นทะเบียน และก่อนขึ้นทะเบียนต้องสาปแช่งพระเยซูก่อนถึงจะขึ้นทะเบียนได้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับ เรื่องผู้ก่อการร้ายเวลานี้ที่กำลัง รุนแรงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นกระบวนการหนึ่งที่จะนำไปสู่การฝังไมโครชิปในอนาคตข้างหน้า และนำไปสู่การรวมทุกประเทศให้เป็นรัฐบาลเดียวกันนะครับ เพื่อนี่เป็นวิธีเดียวเท่านั้นที่จะป้องกันผู้ก่อการร้ายได้อย่างแท้จริงก็คือทุกคนต้องฝังไมโครชิปเพื่อดูความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ไม่เพียงแต่เรื่องนี้แต่เรื่องโลกร้อนเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะมีปรากฏการณ์เหล่านี้กดดันจนกระทั่งทุกประเทศต้องมารวมกันเป็นรัฐบาลโลกเพื่อความอยู่รอดของทุกๆประเทศร่วมกันนะครับ ก็ คอยดูต่อไปนะครับว่าแนวโน้มอันนี้มันจะแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วจะมีคำตอบคือต้องมีรัฐบาลโลกมีคำตอบคือต้อง ฝังไมโครชิปควบคุมการเคลื่อนไหวของทุกคน และผู้ต่อต้านพระคริสต์จะฉวยโอกาสนี้ เล่นงาน คนที่เชื่อพระเยซูและ กล่าวหา คนที่ไม่ยอมฝังไมโครชิปว่าเป็นผู้ก่อการร้ายของโลกต้องกำจัดนะฮะซึ่งอันนี้นะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากที่เราจะต้องติดตามต่อไปนะครับถ้าหากว่าพี่น้องมีคำถามเกี่ยวกับพระคัมภีร์นะครับก็ขอส่งมาได้ตามอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้มาตอบพี่น้องในรายการถามตอบพระคัมภีร์ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ